โอ้อย่าดังมากไปเนี่ยที่มันแคบไม่ต้องดังมากหรอก
ทำไมอ่ะ
ทิพหายดังมากเดี๋ยวรถพ่วงกลับหรอก
ออกไม่ได้ติดรถไปแล้วคน
เออ
ทางสาบานดาบ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อน
โถขอบคุณรูปร่างเหมือนกล้วยตีนเต่า
คุณโตจะว่าเพื่อนเราไม่เอานะ
เปิดน้ำน้อยไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยลูกศิษย์ใหม่เหรอ
เราแสงอุทัยรวมอธิษฐาน ต่อเทวัน ทั่วทิศ
ไอ้นี่ก็ล้ำไม่หยุด
จะไม่ดูหมิ่นเพื่อนมิตร ขอ ผูกจิต สมาน
เจ้าตัวใหญ่ สายสวัสดอย่าเกี่ยวกราดน้องน้อง
อะไร
ต้องปกครองดูแล
เอาแยกกันเถอะ
ให้เหมือนดังแม่เลี้ยงฉัน
ไอ้ที่หายปะโถ
อะไรแยกกันทำไมเราเนี่ย
โอ้โห
ทำไมไม่สาบานกันล่ะ
แต่งตัวเป็นขนมตะโก้เลย
ผมชัน
เอาร้องเออร้องคนละเรื่องแล้วเนี่ย
ไม่ได้เล่นเรื่องดาวลูกไก่
พระโถ
เล่นเรื่องอะไรไม่รู้
ไอ้หนูร้องให้ฟังนี่ดูฟัง
เออไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
เขาจริงจังกันอยู่
ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้ก็ไม่ต้องร้องไอ้คนที่เขารู้เนี่ยร้อง
ไม่ไม่รู้พี่ลองร้องสิ
ฝ่ายลูกไก่ทั้งเจ็ด มันถูกเด็ด
และแล้วลูกไก่ก็โดนไข่ยิง
โอ้โหให้ไปเคลียร์เขาคนละเรื่องเลยเอาเลยเทพร้องเลย
ก็กูอีกไอเว
ฝ่ายพวกเรา ทั้งเจ็ด
ถูกแล้ว
มาอยู่ในเขตสุขี
แล้วเจ็ดคนจริงๆด้วย
เราปลองดอง เหมือนน้องพี่
ถูกต้อง
รับรองว่าไม่มี แปรผัน หากใครผิด พลิกแพลง ขอให้เป็นไปด้วยแรง
โอ้โห
สบา
เล่นลูกคอน่าดู
น
ให้เป็นไปตามนั้นเฮ้ยโอ้
แสงไทย
ว่ายังไงเนี่ย
เพื่อนไทยแสงไทย
เออ
อะไรเนี่ย
เหงื่อออกเหงื่อออก
เอาละเอาละ
เหงื่อออก
สาเหตุมันมีแล้วเนี่ย
ฮะอะไร
สาเหตุมันมีแล้วเริ่มมีเหตุแล้วเนี่ย
ทำไม
อะไร
มึงจำไปเลยเทพ
ทำไมอ่ะ
ทุกคนจำเลยไว้เลยนะกูเล่นลิเกมาหัวงอกแล้ว
ฮะ ทำไม
เล่นลิเกมาจนป่านนี้คณะไหนคณะนั้นเลยตอนสบานดาบเนี่ยใครทำดาบร่วงเนี่ยไอคนนั้นน่ะตัวโกง
ฮะเกี่ยวกันเหรอ
เฮ้ย
เอามึงจำกูไว้เลยมึงจำไว้โกงแน่ไอเตี้ยเนี่ยโกงแน่
ทำไมไม่ไม่ไม่ อย่าพูดอย่างนั้นมันไม่ดี
นี่นายพูดอะไรออกมาเนี่ย
ไม่ดีไม่ดี
ก็พูดเรื่องจริงไงเถอะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นี่นายพูดได้ยังไงว่าเราเป็นโก งอ่ะ
อ้าวก็ทำไม่เรื่องเนี่ย
พอกันพอกันพอกัน
ไอ้ตรงไหนมันบอกว่าเราเป็นโกงขอถามนายสักนิดหนึ่ง
ทั้งเสียงทั้งกิริยาเนี่ยโกงแน่โกงแน่
นายดูถูกแล้วเนี่ยใช่
มึงโกงแน่
นี่นายดูถูกเราคนเดียวนะเราไม่ว่าแต่ฉากนี้นายแหกตาดูทุกคนออกมาเนี่ยตั้งกี่คน
ทำไม ตากูต้องแหกอยู่
ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมาเราคนเดียว
ทำไม
นายดูฉากนี้เนี่ยพรเทพเปเป้ออกมานี่เป็นเพื่อนกัน
เป้เป้ไอ้เทพเพื่อนมึง
อ้าว
อ้าววันนี้ไอ้เทพเป้เป้เป็นโกงแน่
อ้าวอ้าวจับโกงซะแล้วเฮ้ยมันจะเยอะไปแล้วเยอะของมาพูดอย่างนี้เลยนะ
อ้าว ดูนั่นดูสิเอา
เรื่องจริงเลยถ้าเพื่อนมึงโกงแน่
อะไรเนี่ย
นี่นายว่าพรเทพเปเป้เป็นกอง
เออ
เท่านั้นยังไม่พอฉากนี้นี่ยังมีทวัฒน์พรทวียอดยาใจออกมานี่เป็นเพื่อนกันด้วย
เพื่อนมึง
เออ
วัดไอ้ไอ้ไอ้ยอดเพื่อนมึง
เออ
เอาไอ้คู่นี้ก็โกง
เนี่ย
โกงโกงแน่เลยโกงแน่เลยดูหน้าไว้
ทุกคนในสถานที่นี้เป็นโกหมดและใครเป็นพระเอก
จะมีใครแล้วนอกจากกูเนี่ย
นี่พระเอกและพระรอง
พระรองก็ลูกกูนั่นไง
โอ้โห
อ้าวนี่ลูกกูนี่พระรองลำเจาะเลยไอ้หนูลำให้เขาดูหน่อยพุงเลลูก
ห้า ดูลีลาการ พระรอง
นี่ นี่เห็นไหมพระรองลำสะบัดหางเหี้ย
โอ้โหลูกบ๊อบด้วยนะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงไอ้นี่
ไม่เอานะทุกคนเป็นอันว่าเรา
อมรเทพ
แล้วคนไหนล่ะ
ขอยุติเรื่องนี้เราไม่ถือ
คนไหนเหมือนกัน คนไหนที่ว่าเหมือน
บุญทิ้งบุญทิ้ง
ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรดูอะไรดูดูต้องขอโทษ
พัก พักโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตพอสังเกตเหมือนกันยังถอดเลยเนาะ
เอาดูเอาดูเอา หน้าเหมือนหน้า
เหมือนยังกระพิมพ์เลยเนาะ
หน้าเหมือนกันเลย
ปลาพุงอ่ะ
เฮ้ย ให้ดูหน้าปะโถเอ้ยดูใบหน้าที่จะไปดู
พุงอันนี้ไอ้พวกนี้เล่นบอลไม่ได้แล้ว
ทำไม
กรรมการเป่าไม่หยุดเลย
ทำไม
ก็พุงล้ำหน้า
นี่เอาไม่เอาเราเป็นอันไม่ถือนะ
อมรเทพ
วันนี้มันเป็นอุบัติเหตุเราจากกันวันนี้